สวัสดีครับ มาพอกันอีกแล้วครับกับลุงเอือดอาจพันล้าน <laughs> แล้วช่วงนี้ว่างๆมาเรื่อยๆเลยครับ เมื่อนี้สิพามาเบิ่ง ที่ดินแปลงงามๆ ดินจัดล็อกขายครับ อยู่ที่อำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนครครับ อยู่ในตัว อำเภอเลยครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกับทางลาดยางเส้นสองสองครับ ถนนนิตโยเส้น อุดรนครพนมไกลจากทางเส้นสองสองนี่เข้าไปนี่ แค่สองร้อยเมตรก็ไปฮอดแปลงเขาแล้วครับ เอยซีอำเภอพรรณานิคมกับไผไผสีเขตออกนอกเป็นเมืองมีเกจิอาจารย์หลาย หลายองค์ อย่างเช่น หลวงปู่ฟันครับหลวงปู่ฟัน ก็อยู่วัดป่าอุดมสมพรก็อยู่ในพนานี่แหละใกล้ หลวงปู่มันภูริภูริทัตโตอยู่วัด วัดป่าภูริทัต อำเภอพรรณานิคมนี่ครับเป็นเมืองที่ อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นเมืองที่สงบสุข มีทางเข้าไปตัวอำเภอพนาครับนี่ จังห้าร้อยเมตรก็ฮอดตัวอำเภอพรรณานิคมใกล้ๆธนาคารธกส นี่ครับทางเข้าไปแปลงของเฮา คือด้านทางนี้ครับนี่ มีซอยเข้ามา เป็นทางคอนกรีต มาเบิ่งรายละเอียดกันครับ ที่ที่จัดล็อกขายก็คือ ทั้งเบิดมียี่สิบหกล็อกครับ อันนี้เพิ่นขายแล้วแล้วนี่ สิบ สิบสองสิบสองล็อกสิบสามล็อกนี่เพิ่นขายแล้วแล้ว เพิ่นขายไปแล้วเหลืออยู่ ส่วนที่เหลือคือส่วนนี้ครับนี่ ราคาเริ่มต้นคือแปลงที่ในสุดครับแปลงหมายเลขยี่สิบหกนี่ ราคาเริ่มต้นที่สี่แสนบาท ถ้ายับเข้ามาแปลงที่ยี่สิบห้ายี่สิบสี่นี่ก็สิบวกเพิ่มเข้ามาแปลงละห้าหมื่นห้าหมื่น มีทางสาธารณะเรียบร้อยครับ ทางสาธารณะกว้างห้าเมตร ในเพิ่นกำลังทางเจ้าหน้าที่ที่ดินกำลังออกมา รังวัด แต่ละล็อก พื้นที่ร้อยตารางวาครับ กว้างยี่สิบกว้างยี่สิบเมตรยาวยี่สิบเมตร เป็นสี่ร้อยตารางเมตร ขนาด พอดีเลยปลูกเฮือนได้สบายสบายเลย นี่แหละครับทางขับไปแปลงของเฮาก็ได้ เป็นทางคอนกรีต สองร้อยเมตรจากทางใหญ่เข้าไป เข้าไปมาสะดวกสบาย โซนนี้สิบ่แออัดครับอากาศโล่งโปร่งสบายเลย มาครับไปเบิ่งแปลงกันครับ เข้ามาจากทางใหญ่ทางสี่เลนสองร้อยเมตรก็มาฮอดแปลงของเฮาแล้วครับนี่ แปลงของเฮาคือ แปลงสีกำแพงสีชมพูนี่ละเพิ่นสิเปิดทางเข้ามาครับ เพิ่นกำลังจัดระเบียบเพิ่นกำลัง รังวัดเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดทางเข้ามา เป็นทางสาธารณะ ทางกว้างห้าเมตร ไปเข้าไปเบิ่งข้างในกัน นี่ครับที่เพิ่นเตรียมไว้ ก็คือหลักสีแดงๆนี่ละ หลักสีแดงๆอยู่ซื้อยายน่งนี่ละ หลักหนึ่งแล้วก็หลักนั้นหลักหนึ่งนี่ก็คือทางเป็นทางสาธารณะเข้าไปแปลง แล้วก็โซนนี้ โซนนี้เพิ่นเริ่มจากพี่เราไปแต่ว่าขายแล้วเด้อโซนนี้ เราทั้งนาทางนี่เพิ่นขายแล้ว ความกว้างความยาวซ้ำกันครับกว้างยี่สิบเมตรยาวยี่สิบเมตรซ้ำกัน ที่เป็นเฮือนที่เป็นเฮือนอยู่นี่เพิ่นก็จะเคลียร์ออกเบิด เสียเป็นทางสาธารณะ มอบให้เทศบาลแล้วก็เทศบาลก็สิมาเฮ็ดเป็นทาง โซนนี้ โซนนี้เพิ่นขายแล้วโซนนี้ เหลือแต่โซนหลังๆไป ในหนทางก็สิไปพูดละทางหลังพูดละ แต่ว่า ทางขวามือนี่ ทางขวามือนี่คือเพิ่นขายไปแล้วนี่ เหลือทางเหลือแต่ทางซ้ายมือ เหลือไปทางนี้ สภาพก็เป็นไร่นาครับ เป็นไร่นาทั้งเบิดเลย นี่ครับ ที่เพิ่นขายนี่เพิ่นขายตามสภาพนะครับเด้อ ขายตามสภาพดินยังบ่ทันถมที่ เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นไร่นาอยู่ ขายตามสภาพ แปลงที่อยู่หลังสุดคือแปลงหมายเลขยี่สิบหกนะครับ ราคาเริ่มต้นที่สี่แสนบาท สี่แสนบาทนี่คือจบเลยครับบ่มีค่าใช้จ่ายยังเพิ่ม คือค่าโอนค่าหยังเพิ่น เคลียร์เรียบร้อย แต่ละแปลง กว้างยี่สิบเมตรยาวยี่สิบเมตร แต่ละแปลงก็มีทางเขา มีทางเขาฮอดแปลงเรียบร้อย ทางกว้างห้าเมตร เป็นทางสาธารณะ เดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่กำลังจัดการเดี๋ยว กำลัง รังวัดเดี๋ยว โซนนี้ก็สิอยู่ไกลจากตัวอำเภอบ่หลายครับ ประมาณจัก บ่ฮอดกิโล เข้าไปตัวอำเภอครับ ไปมาสะดวกสบาย นี่ใกล้ตลาดใกล้ธนาคาร ใกล้โรงพยาบาลใกล้สถานีตำรวจ อากาศดีอากาศบริสุทธิ์ครับอยู่ทางหลังนี้บ่มีเสียงรบกวน เดี๋ยวนี้ที่ยังเหลืออยู่ นะครับเด้อ ด้านล่างสุดก็คือแปลงที่ยี่สิบหกนี่แหละราคาเริ่มต้นที่สี่แสนบาท แปลงอื่นๆแปลงยี่สิบห้าก็บวกเพิ่มขึ้นมาอีกห้าหมื่นแปลงยี่สิบสี่บวกเพิ่มขึ้นมาอีกห้าหมื่นแปลงยี่สิบสามบวกเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนี่ละ อันนี้แผนคือเพิ่น วางไว้นี่ เจ้าหน้าที่กำลังแบ่งล็อกจัดล็อกอยู่ สภาพ พื้นที่โดยรวมโซนนี้ก็สิเป็นท้องนา สิเป็นท้องนาทั้งเบิดครับนี่ ส่วนเจ้าของเพิ่น เจ้าของแปลงเพิ่นนั่นอยู่เฮือนหลังข้างหน้านี่ครับ เฮือนหลังใหญ่ๆข้างหน้านี่ เพิ่นเฮ็ดบ่ไหวแล้ว เพิ่นก็เลยแบ่งจัดล็อก แบ่งปัน ให้หมู่ให้พวกมาอยู่เป็นพี่เป็นน้องกันเพิ่นว่า ท่านใดที่กำลังหาที่ดินไว้ปลูกเฮือน อยู่ใกล้ๆตัวตัวเมืองไปมาสะดวกสบาย กัแปลงนี้น่าจะโอเคครับน่าจะตอบโจทย์ได้ เป็นแปลงที่เหมาะ เพราะว่าหายากอยู่ครับดินในเมืองนี่หายากอยู่ ถ้าไม่มีก็ราคาก็ หนักราคาก็สู้บ่ได้เลย เนี่ยเจ้าของเพิ่นก็กำลังตัดหญ้าอยู่หั่นล่ะ คันท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับ ที่ลุงเอิดอาจพันล้านเนี่ยครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ห้า สาม อย่าซานะครับเด้อเพราะคันซาแล้วเบิดเร็วครับ เพราะนี้เพิ่งเพิ่งเพิ่งเปิดโครงการ เบิดไปแล้ว เบิดไปแล้วสิบสาม สิบสามล็อกแล้ว ยังอีกสิบสามล็อก ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ล็อกที่ล็อกที่มีกากบาทนี่คือ มีคนจองไปแล้วครับนี่ ส่วนที่ล็อกยังบ่มีกากบาทนี่คือยังยังว่างอยู่ อ่าคันสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาด่วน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 ครับ สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้เนาะ คันมีหยังบ่เข้าใจก็จังสอบถามเข้ามาใหม่ คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณมากสวัสดีครับผม